ถ้าจะพูดถึงนักร้องสมัยก่อนนี่นะต้องระพินภูไทย ผมนี่ร้องเพลงเขาบ่อยมาก กับผลงานเพลงอะไรนะ จากเธอที่สุมทางเขาสุมทอง พี่เฝ้าและมองมองมองจน
พี่ เขามีแต่ชุมทางเขาชุมทอง
กูอยากร้องแต่กูพูดซอซ้างไม่ซัดว่ะ
พี่อยากจะร้องใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมเป็นชอช้างให้
มึงเป็นซอซ้างได้หรือเปล่า
ได้สิ
มึงได้แน่นอนนะ
ได้
เป็นซอซ้างให้กูนะ
ได้
งั้นกูจะร้อง <laughs> ต้องประกาศกันสักหน่อย <laughs> ณ
ช่วง
โอกาสต่อจากนี้ไป ผมจะร้องเพลงของระพินภูไทย ที่มี
ชื่อ
ว่าจากเธอที่
ชุม
ทางเขา
ชุม
ทอง <laughs> สุดยอด <laughs> จะร้องแล้วนะจ๊ะ <laughs> อุ้ย จากเธอที่
ชุม
ทางเขา
ชุม
ทอง พี่เฝ้าและมองมองมองจนลับตา เสียงรถด่วนเปิดบูดกองดังพนาคล้ายดังเตือนว่าอย่าล้างลาไปไกล จากเธอที่
ชุม
ทางเขา
ชุม
ทอง พี่เฝ้าแต่มองมองมองจนร้องไห้ คอยจึงเศร้า เงียบเงาวิเวกหัวใจ ก้มหน้าร้องไห้บนรถไฟจนสุดราง
ชุม
ทางเขา
ชุม
ทองที่ปักใต้ เป็น
ชุม
น้ำใจ
ชุม
รักทุกเส้นทาง เราคบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้น
ชุม
แต่เส้น
ชุม
แต่เส้น
ชุม
แล้วซีวิตกูไปไหนซีวิต
พี่ ผมมีชีวิตด้วยเหรอ
มีดิ <coughs> แต่เส้น
ชีวิตแยกทางเราต้องห่างกันไกล
อ้าว
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองแต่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 รักนั้นแต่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 
อะไรเล่า ให้เป็นลูกครูให้ไม่ได้มาลองเองเหยียบแหม่ม